Action.
อันนี้เป็นหนังสือเล่มล่าสุดของคุณดนัยจันเจ้าฉายจากสำนักพิมพ์ DMG นะครับ ชื่อทำดีที่พ่อทำเปิดตัวในงานหนังสือ รอบเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
อืม
เป็นหนังสือเกี่ยวกับในหลวงที่ได้รับ พระบรมราชานุญาตจากในหลวงเอง
อืม
ซึ่งคุณดนัยได้เข้าเฝ้าด้วย
สีสวยมาก
แล้วก็ เป็นหนังสือของในหลวงที่มีสีชมพูสดใส แตกต่างจากเล่มอื่นในสำนักพิมพ์อื่นอย่างชัดเจน
อืม อืม
ในเล่มนี้จะมีเรื่องราวของในหลวงที่คนไทยไม่ค่อยได้ทราบถึง จากคนใกล้ตัวของในหลวงเอง เช่นดร.สุเมธ พลตำรวจ
อันนี้เขาคือเขามีคนเล่ามาเหรอคะหรือว่ายังไง
วิสิต มีการสัมภาษณ์
อ๋อหมายถึงเขียนหนึ่ง
คุณดนัยไปสัมภาษณ์ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็มีการเล่า
สัมภาษณ์คนที่ใกล้ชิดในหลวงอืม
ใช่ แล้วก็จะมีพระบ
ขอดูรูปด้วยได้ไหม รูป
รมฉายาลักษณ์
เออ
ที่หาดูได้ยาก
อยู่
หลายรูปมาก
ที่ไม่มีที่ยืน
ซึ่งอันนี้ได้มาจากในหลวงเองเป็นได้
อืม เออไม่เคยเห็นจริง
พระราชทาน
อืม
แล้วก็หนังสือเล่มนี้คุณดนัยเขาบอกว่าต้องใช้ใจอ่าน ถ้าเราใช้ใจอ่านปุ๊บเนี่ยทุกคนจะน้ำตาคลอแล้วก็อยากร้องไห้ในหลายๆเรื่องที่เราอ่าน
อืมเหมือนที่ผินเป็นมาแล้ว
เรื่องราวเหล่านี้ ก้าวบอกว่า
<laughs>
ตัวผมเองยังอ่านหนังสือเล่มนี้ไม่จบอ่านไปได้ประมาณ
อ่า
2-3 หน้าก็แบบอยากร้องไห้คือแบบว่า
อ๋อ
หยุดอะไรเงี้ย
ที่มีจบนี่ว่าพ่อร้องไห้
มีคนบอกว่าแบบอ่าน 4 ทุ่มถึงตี 3อ่ะแล้วก็แบบร้องห่มร้องไห้ตลอดทางจนจบเล่ม
อืม อืม
คุยกับพี่ดาพี่ระดา
อ่านแล้วเหรอพี่ดาอ่านแล้ว
พี่ดาก็บอกว่าอ่านไปร้องไห้ไปแล้วก็หยุด ดังนั้น
แต่ว่าอ่านต่อไม่ได้เพราะว่า
ถ้าใครจะอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับควรเตรียมกระดาษทิชชู่ไว้ข้างๆสักกล่องหนึ่งด้วย
กระดาษเปียก
ไม่งั้นก็คงอ่านได้วันละบทอ่ะเออ
ครับเป็นหนังสือที่ดีมาก
เออสวยมาก ใช่ ควรจะอ่านควรจะมีทุกบ้าน
ประโยคเด็ดของหนังสือเล่มนี้คือเราอ่ะมีในหลวงเป็นไอดอลแต่
ยืนยืนเกี่ยว
อืม
เราไม่เคยไอดู
อ่า
ครับ
อืม
อ๋อเออเออ